ๆมาหลังๆนะ แต่ก็มาโอ้ยมาแล้วครับซูชิแซลมอนของผม372ซูชิแซลมอนที่เรารอคอยในที่สุดก็มานะเพื่อนๆโอ้โห super mega เลยนะ5540 554นะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามสวยงาม กราบสวีดัสสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพบกับผม ในช่องผู้พิชิตนำโชคนะครับโดยผมผู้พิชิตปีมะเส็งนะ มากลับมาพบกันในเกม Lucky Neko นะเจ้าแมวเนโกะนำโชคของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆมาวันนี้มาในทุน 1,715 นะขอวอร์มเลยมาถึงก็วอร์มไปก่อนเลยนะครับ7นะ auto ไป30ทีไปลุยเทอร์โบไปเลยนะ พบกันเช่นเคยนะครับในเกม Lucky Neko นะเพื่อนๆช่องนี้นะน้องแมวเนโกะนำโชคนะ เพื่อนคนไหนสนใจจะเล่นเกมน้องแมวเนโกะนำโชคแล้วก็กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะ รับ bonus time นะ จากค่าย PG นะเกมต่างๆจากค่าย PG นะพี่แอดอัปเดตทุกสัปดาห์เลยนะ add ไลน์มาที่ @ppp138 นะมีแอดนำหน้านะเพื่อนๆ P 3ตัว138นะโหมาถึงตอนนี้ก็ลุยกันไป ใครมีเทคนิคดีๆ trick ดีๆนะในเกมน้องแมวแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะจะมาลองเล่นตามเทคนิคของพี่ๆนะ ผมอยากลองเหมือนกันนะ ว่าจะแจ่มแค่ไหนนะใครมีเทคนิคดีๆก็มาบอกกันได้นะครับตอนนี้ ผ่านไป ครึ่งทางแล้วตอนนี้เหลืออีก15รอบนะวอร์มเดี๋ยวเรามาเข้า feature กันดีกว่าโอ้โห มาครึ่งแผงนะคูณ8ไปโอ้โห เกินปุยนะถ้ามาคูณแบบนี้นะ คูณขนาดนี้นะครับน้องแมว ประทัดมาอีกสวย โอ้โหขึ้นไปคูณ12แล้วนะเพื่อนมาเกิน ไปไปไปไหลๆไป13รอบนะ โอ้โหหมุนขนาดนี้ โหผมว่าเน็ตหลุดแน่เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ อ๋อโอ้โหนึกว่าเน็ตหลุดนะ มาลุยกันต่อครับตอนนี้โอ้โหไปอีกแล้วหมุนอีกแล้ว โอ้โหเซ็งเลยนะ โหกำลังมาดีๆแล้วครับ lucky neko นะน้องแมววันนี้ขอเวลาสักครู่นะเพื่อน รีแป๊บ มารีมาแล้วนะ มาลุยกันต่อครับไป เข้า feature เลยแล้วกันนะเพื่อน bet 7นะ เมื่อกี้ค้างไปผมตัดเลยนะอ๋อไม่วอร์มแล้วโอ้โหซูชิข้าวห่อสาลายมาก่อนเลยเปิดประเดิมสวยงามคูณ4ไปตอนนี้ โอ้โหคูณ สวยงามครับโอ้โห แจ่มนะถือว่าแจ่มนะครับ โอ้ได้หมุนฟรี12รอบเลยนะครับเพื่อนๆ เหลืออีก9ครับ เลขสวยนะอีก9รอบสุดท้ายโอ้โหขึ้นไปคูณ8ไป คูณ8ไปแล้วนะตอนนี้โอ้โหคูณ12ละ คูณเยอะแต่ต้องไหลนะน้องแมว คูณมาเท่าก็เท่านั้นนะถ้าไม่ไหลมาให้นะ ไปคูณ18แล้วตอนนี้ขอแจมๆหน่อย5รอบสุดท้าย5-6รอบสุดท้าย จะได้กินซูชิแซลมอนหรือเปล่านะวันนี้น้องแมว lucky neko ครับ โอ้คูณ20แล้วตอนนี้3รอบสุดท้าย แต่เงียบเกินเงียบเกิน ขอมาสักทีนะโอ้โหมาอีก3ตัว28แล้วนะตอนนี้รอบสุดท้าย อ๋อไม่เป็นไรนะเพื่อนรอบแรก อย่างเค็มนะเกลือจัดๆนะ โหคว้ามาแค่82อะไรนี่ ครั้งนะ future ครับ7นะ525นะ7นะเพื่อนโอ้โหเรามี10ทีพอเมื่อกี้12 12เท่านั้น12มันงั้นๆนะขอ10ก็พอ10แต่แต่งเน้นๆ12แล้วไม่ไหลนี่ก็ไม่มีความหมายนะเพื่อนๆ อ่ะมาแต่ตัวคูณแล้วขึ้นไปคูณ12เลย โอ้โหเคมาสวย ชุดใหญ่ไปโอ้โหไหลๆมาหน่อยจ้าน้องแมว lucky neko นะน้องแมวเนโกะนะขอหน่อยนะ ไหลๆมาให้พี่หน่อย ไปไหลๆไป คูณ16ครับตอนนี้เหลืออีก4รอบสุดท้าย มาหน่อยมาหน่อยโอ้มาแล้วซูชิเข้าห่อสาลายคูณ18ไป แต่ยังมาเบานะ525นะจำไม่ผิดนะเข้า feature มา ตอนนี้โอ้โหคูณ18มาแล้วตอนนี้ขึ้นมา436แล้ว ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ปีนขึ้นไปนะเจ้าแมวเหมียว โอ้โหซูชิมาแล้วเข้าห่อสาลายคูณ22สวยงาม หือนึกว่าจะไม่แจ่มซะแล้วนะ โอ้โห super mega ไป369โอ้โหขึ้นมาตอนนี้บวกมา800แล้วนะเหลืออีกรอบสุดท้าย มาดูกันไหมนี่เราคว้ามาเท่าไหร่805นะเพื่อนๆโอ้โห บวกมานิดๆหน่อยๆก็ยังดี ไปอีกครั้งครับ เท่าเดิมแล้ววันนี้ขอไปเบ็ด7นี่แหละกำลังมา เฮ้ย กดเลยแล้วโอ้โหมาเต็มนะ14รอบเลยเพื่อนๆโอ้โห6 7ตัว6ตัวเลยนะ scatter ตกมาขนาดนี้ต้องไหลให้ผมหน่อยแล้วมั้ง ไหลมาแจมๆหน่อยครับ เฮ้อเงียบนะ นึกว่าจะไหล14รอบนะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหไหลมา1ละแต่งมา1ละ2สวย มันก็จะไหลมารัวๆแล้วเพื่อน โอ้ไม่มาซะละไม่มาซะงั้น ซะงั้นนะ ไป ตอนนี้เหลืออีก7รอบนะครับเพื่อนๆจาก14นะ ขึ้นมาน้อยผิดหวังไปนิดนึงนะ โอ้โหไปคูณ22ครับตอนนี้5รอบสุดท้าย ของไม้นี้นะ เพื่อนคนไหนผ่านเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเพื่อนๆในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะ โดยผมผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนๆ โอ้โหคูณ24มาแล้วโอ้โห แต่ก็ยังเบานะคูณ26ไป เบาไปโอ้โหมาหลังๆมาหลังๆนะ แต่ก็มาโอ้ยมาแล้วครับซูชิแซลมอนของผม372ซูชิแซลมอนที่เรารอคอยในที่สุดก็มานะเพื่อนๆโอ้โห super mega เลยนะ5540 554นะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามสวยงาม โอ้มานี่คว้ามาเท่าไหร่โอ้โห613ก็บวกอยู่นะบวกอยู่นะถึงจะน้อยแต่ก็โอเคออกไปขอเพิ่ม bet หน่อยนะครับ750นะครับ bet 10นะเพื่อนเข้า future ไป750นะไม้นี่ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับมา ถือว่ามาดีนะวันนี้น้องแมวนะ เจ้าแมวเนโกะนำโชคของเรานะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นเกมน้องแมวเนโกะนะ lucky neko เนโกะนำโชคนะกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้ bonus time เกมต่างๆจากค่าย PG นะก็ add ไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันในกลุ่มของผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนๆ @ppp138 นะครับมาโอ้โหซูชิมาแล้วข้อหอสาลายคูณ14นะ อีก6รอบสุดท้ายนะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายของวันนี้แล้วนะจะ เป็นยังไงมาลุ้นกันนะให้กำลังใจผมด้วยโอ้ซูชิมาอีกแล้วคูณ20ไปโอ้โห108นะ เข้าขยับ bet ขึ้นมานะไม้นี่เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเพื่อนๆ ไปคูณ22แล้ว3รอบสุดท้ายขอไหลๆหน่อย โอ้โหซูชิหรือเปล่าโอ้โหไม่แตกเฉยนะ โอเคมาคูณ26ไปสวย มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลนะ ไม่ไหลเฉย อ้าวคูณ26ครับเข้าหอสาลายไปสวย มาอีกไหมมาหาเอมา ถือว่าแจมไป ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ถือว่าเรายังบวกอยู่นะ หมายนี้คว้าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ็บตัวหรือเปล่า โอ้โหส่งท้ายนะเจ็บตัวไป1แดงนะเพื่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะเพื่อนไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้านะ EP นี้ก็บวกไปอีกแล้วนะน้องแมว ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ